สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม Nutyo ใน summonerswar Sky Arena ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวน้อง Kroa หรือว่าฮาร์คมืดนั่นเอง ตัวนี้จะแจ่มใน RTA ยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับผม เรื่องของเรื่องนะครับก็มีอยู่ว่าผมอ่ะกำลังคลั่งน้องซอนย่าเลยพยายามจะหาตัวที่มา support มาเล่นกับมันใน RTA ให้เกิดเป็น combo ที่สนุกสนานขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเจอน้อง Kroa หรือว่าฮาร์คมืดเนี่ยมี speed ต้นสูงถึง 120 เลย แล้วก็มีเรื่อง buff speed ทั้งทีมด้วยนะครับ อีกอย่างผมก็มีแสงมืดตัว top อย่างนินมืดที่ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่น ก็เลยลองคิดดูว่าเอ้ยถ้าเรา มี lead นินมืดแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้ lead 33สักตัวหนึ่งเนี่ย Kroa ถ้าเราใส่ swift สูงๆเนี่ยอาจจะได้ออกก่อนแล้วก็ได้เปิดได้หยุดฝั่งตรงข้าม และแถมมี buff speed ให้กับ นินให้กับ น้องซอนย่าก็น่าจะเกิดเป็น combo ที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยทำ combo นี้ขึ้นมา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่า combo จะเป็นประมาณไหนแล้วน้อง Kroa เนี่ยเล่นยังไงใส่ rune ยังไงนะครับ ก็ในส่วนของ rune แน่นอนว่า เราจะต้องทำเป็นตัวที่ speed สูงที่สุดนะครับผมใส่ได้ 213 เลย rune ก็เป็น swift กับเซตอะไรก็ได้นะ แล้วก็ถึกหน่อย ค่า stat ที่ควรจะต้องมีเนี่ยก็จะมีแม่นยำติดเอาไว้เล็กน้อย เอาไว้ใช้กับ skill ที่ 2 นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มาก ๆ เลย เพราะว่าการวัด speed เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขามักจะไม่ใส่วิว <laughs> เขาจะเอาเร็วที่สุดเหมือนกับเราเช่นกันนะ ในเรื่องของ skill นะฮะ ก็ skill แรกโจมตีธรรมดามีโอกาสจะเร่งเกจ 15%ให้กับพรรคพวกที่เกจพลังน้อยที่สุด เกจโจมตีน้อยที่สุดนะครับผม เหมือนฮาร์คไฟนั่นแหละ แล้วก็ skill 2ครับบูทไวโจมตีศัตรูมีโอกาส 70%ที่จะลดแถบพลังโจมตีก็คือลดเกจลง 50%แล้วก็ มีโอกาส 70%ที่จะทำให้ศัตรูติด slow ด้วยนะครับ2 turn ความแรงขึ้นอยู่กับค่าพลังป้องกัน ถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ยก็จะติดประมาณ 100%ได้เกือบ100ป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เกือบ100สิ 100%เลยนะครับ cooldown อยู่ที่3 turn แล้วก็ที่เด็ดครับ ถ้าโอฮุดเนี่ย มันจะ buff speed ให้กับทั้งทีม แล้วก็มี regen นะครับ เป็นเวลา 3 turn ให้กับทีมเรา แล้วก็จะได้ turn ทันที ก็คือใช้ท่านี้เสร็จเราสามารถไปใช้ท่า 2 ต่อได้ทันทีนะครับผม ปลุกพลังแล้วเนี่ยได้ speed มาอีก 15 หน่วย ซึ่งก็จะทำให้ speed ต้น Kroa เนี่ยสูงถึง 120 เลยนะครับ มี stat คร่าวๆที่ ผมใช้ rune ก็ประมาณนี้ เป็น swift นะครับผม Swift Blade HP กับ Def ส่วน Artifact เนี่ยก็ ผมก็พยายามจะใส่แม่นยำ skill 2 เพิ่มแหละ แล้วก็ ฝั่งซ้ายเนี่ยเน้นพวกกันธาตุเอาไว้เวลาโดนเสือไฟกัด อะไรแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนออกเป็นตัวแรก combo ก็จะให้ดูแล้วกันวันนี้ที่ คลิป replay ที่จะให้ดูเนี่ยก็จะเล่นกับนินมืดนะครับผมก็เป็นนินมืดตัวที่เคยรีวิวเอาไว้เลย rune ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แล้วก็มีน้องซอนย่าอันนี้เพิ่งปรับ rune มานิดหน่อย สัญญาก็จะไวๆเลยนะครับแต่ไวยังไงเนี่ยไม่มีทางออกก่อนโครอาเราแน่นอน จึ๊บแล้วก็จะมีโอลิเวอร์ แล้วก็มีวูฟนะครับผมวูฟแสง เดี๋ยวลองไปดู replay กันว่ามันจะสุดมันแค่ไหนเป็น combo ที่จบเร็ว นะครับไม่เราม้วยมันก็ตายครับผม มาเริ่มกันที่เกมแรกเลยครับถ้ามาแบบสายตั้งรับไม่เน้นวัด speed มากเนี่ย เราก็จะหยิบ lead speed ไป2ตัวก็คือโอลิเวอร์แล้วก็นินนะครับ เนี่ยพอเขาเหมือนจะมี speed หน่อยแต่เรามั่นใจว่าเราเร็วกว่าเพราะว่าเรา speed ต้นเยอะกว่านะครับผมก็เลือกหยิบมาโครอาร์ได้ลงครับ เล่นเกตแล้วก็วูดไวไปที่ เคียวลมครับ เคียวลมก็จะไม่ได้ออกแล้วนินจาก็เก็บเกมนี้เราโดนแบนซอนย่าไปนะ ปั่นมา ปึ๊บปึ๊บ วูฟแสงก็เป็นตัวที่ ช่วยเร่งเกจช่วย heal แล้วก็เป็นตัวลบ buff ได้ด้วยนะครับก็เลยเหมาะกับทีมนี้มากๆเลย มาดูเกมถัดมานะครับผม อันนี้เขาก็หยิบ lead speed มาเหมือนกันแต่ว่าเรา อยากวัด เกมนี้มีผมมีหยิบมาเพราะว่าเขาหยิบเสือหยิบอะไรพวกนี้มานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยหยิบอาร์คมาเพราะว่าตัวเขา cri ค่อนข้างเยอะเขาก็แบนอาร์คผมไปโครอาร์ได้ออกก่อนพัดแสงนะครับ speed ต้นเยอะกว่าแล้วก็ เล่นเกตวูดไวไป แล้วก็นินจาปัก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  หันไป stun ม้าแล้วก็ไป ดูดเกตนะครับเนื่องจากคิดว่ายังทันอยู่ ปักปัก แต่เกมนี้น่าจะ ตึงๆหน่อย <laughs> นินจา คู่หูโคอาเราตายไปแล้วฮะ ก็ โอลิเวอร์ไล่ยิง ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้เพราะว่าเรามีไม้เว้ย ไม้มันยังสู้กับเสือไฟอะไรได้อยู่นะ แต่น้องโครอาเรา ก็โดนเสือแดกเข้าไป และเหยื่อรายถัดมาก็ไม่ใช่ใครครับคือโอลิเวอร์ และโอลิเวอร์ก็ตกเป็นเหยื่อการเปิดเกาะแล้วก็ EX ของเสือไป <laughs> จาก 3-2 ก็เลยกลายเป็น 2-1 โชคดีนะครับที่เสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือเอเชียมันไม่สามารถกัดทะลุธาตุน้ำได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสังเกตว่าฉลับหมดเลย ก็หยุดไว้ได้ แกร็บช็อตเข้าไป เรียบร้อยฮะ มาดูเกมถัดมาครับ พอเขาแบบว่าไม่ได้เลือก lead speed เนี่ยเราก็จะเล่นแบบ ได้มั่นใจมากขึ้นนะ อันนี้พอเหมือนเขาจะวัด speed หน่อยปุ๊บนึงเนี่ย เราก็หยิบมาแล้วเราก็แบน lead speed เขาทิ้งไป เขาแบนนินมืดเราตอนนี้ซอนย่าได้ลงมาแทงครับผม แน่นอนโครอา speed สูงของเราได้ออกก่อนแล้วก็ได้หยุดฝั่งตรงข้ามไว้1ตัวนะครับ <laughs> เนี่ยปัญหามาตอนช็อตนี่แหละฮะ แล้วผมคิดว่าจะดูดเกณฑ์มาครบเพื่อที่จะมาปิดคู่กันแต่ว่าปิดไม่ได้นะ โดนไมล์ stun ไป เกือบพังเหมือนกันเกมนี้ เกือบพังครับ ชึกแทงเข้าไปสับเข้าให้ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เวลาเราเล่นทีมนี้ไปเนี่ยเขาจะแบนซอนย่าทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าโคอาได้ buff speed แล้วเนี่ย ซอนย่ามันจะการันตีว่าเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามแบบแน่นอน แล้วพอมันเร็วกว่ามากๆเนี่ย มันแทงทีนึงแบบ เนี่ยฮะไม่มี buff ดาบแทง 50,000 40,000 50,000 เนี่ยครับโดน glancing ผมเก็บไม้เอาไว้ทีหลังสุดได้เลย มี replay ให้ดูอยู่เพราะว่ามันจบไวนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยถ้าตัว damage เรายังอยู่เนี่ย มันจะจบไวมาก แต่บางเกมถ้า damage เราตายเร็วมันก็อาจจะต้องยื้อสักนิดนึง นะครับเกมนี้ก็เหมือนจะวัด speed แต่เขาเอา DK มาดัก เนี่ยจะเห็นว่าเราจะได้ก่อนตลอด แล้วถ้าเขาไม่ใส่วิวเนี่ย มันจะช่วยเราได้เยอะเลยฮะ หมายถึงน้องโครอานะครับจะช่วยให้แบบ เราหยุดฝั่งตรงข้ามไว้ได้ก่อนแล้วเราก็ได้ออกทั้งหมดแล้วเราจะเป็น damage อย่างนินอย่าง ซอนย่าเนี่ย จะพยายามเก็บศัตรูให้ได้ภายใน turn เดียวนะครับถ้าจะแพ้คือเก็บไม่ได้ ก็รี skill ไม่ติดครับผม นินจา โซลูชันเข้าไป stun หน่อยสวย แล้วก็รี ปิด job ไปฮะ นี่โดนโอลิเวอร์เราหยิบวาไฟได้ฮะ วาไฟเนนโครอาแล้วก็ เป็นไซบอกนะครับผมซอนยาแล้วก็วัด speed ไป เนี่ย เรามีตัว speed ต้นสูง2ตัวนะครับการันตีว่าออกก่อนวูบเร่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแทงฟาบโอลิเวอร์โดนไป 40,000 แล้วนินจา ซึบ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 โอ้โห เหนียวมากนะครับตัวนี้ เหนียวมาก นี่พอแกนซิ่งปุ๊บแป๊บแป๊บซอนย่าเราได้เดินอีกแล้ว ชึบๆโลโบแม่งโคตรอึดเลย แท่งฉับ 50,000 อย่างที่เคยรีวิวไว้นะครับซอนย่าถ้า speed เราต่างกับฝั่งตรงข้ามมากๆเนี่ยมันสามารถทำให้ damage เราแรงได้เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 100% เลยทีเดียว ช็อตนี้ก็เกือบเหมือนกันนะ <laughs> ซอนย่ายืน ชิวๆก็ เรียบร้อยครับประมาณนี้สำหรับน้อง Kroa และผองเพื่อนนะครับใครมีทีมประมาณเนี้ยอยากลองเล่นดูก็ โอเคเลยนะมันเป็นทีมที่จบไว นะครับผม แล้วก็มันสะใจแน่นอน มันจะมีหลายเกมที่เราพลาดคือแทงไม่ตายบ้าง ช้ากว่าบ้างเนี่ยแต่ถ้าเราจะช้ากว่าจริงเนี่ย ก็จะต้องเจอกับคนที่แบบ speed แม่งเร็วมากๆจริงๆนะครับผม ก็ลองทำไปเล่นกันดูครับผม ถ้าไม่มีนินมืดนี่ก็น่าจะ ลำบากพอสมควรต้องหาตัวที่เป็น lead speed ที่แบบทำ damage ที่แบบเก็บเดี่ยวได้อะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยพร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนมีอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับสวัสดีครับผม